สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาต่อกันในเรื่องของอสมการ นะครับ ต่อจากครั้งที่แล้ว นะครับ ครั้งที่แล้วทำไปแล้ว 7 ข้อนะ ไม่รู้ว่า ยังมึนอยู่ไหมนะครับ วันนี้จะมาต่อให้จบนะ ข้อ 8 ถึงข้อ 12 ซึ่งวันนี้ก็จะยากขึ้นอีกนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดซับซ้อนมากขึ้น กว่าครั้งที่แล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับ จะพยายาม เขาเรียกว่าสรุปใจความหรือว่าหาวิธีที่ มันเป็น step แล้วก็ นักเรียนเวลานักเรียนทำแล้วมันเป็นขั้นตอนเนี่ยแล้วนักเรียนย้ำบ่อยๆทำบ่อยๆครูเชื่อว่าต้องทำได้ นะครับ มันไม่ได้ยากเกินความสามารถนะ แต่ขอให้เราแบบ มี step มีขั้นตอนด้วยความเข้าใจนะ ด้วยความเข้าใจอย่าไปจำอย่างเดียว นะครับไอ้ส่วนที่ต้องจำก็คือต้องจำแหละ ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่าไม่ต้องจำนะ แต่ว่าจะต้องจำแบบความเข้าใจด้วยว่า เวลาเจอแบบนี้ต้องทำไปต่อยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวมันจะเกินเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะเบื่อ เรามาดูข้อ 8 กันครับ ข้อ 8 นะฮะเราจะเดี๋ยวบอกแล้วนะว่าวันนี้จะเพิ่มความยากนะครับ ดูข้อ 8 นะ x กำลัง3บวก4มากกว่า 3x กำลัง2ความยากของข้อนี้คือ มันเพิ่มกำลังขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ เมื่อครั้งที่แล้วเรามีกำลัง1กับกำลัง2ใช่ไหมครั้งนี้มาเริ่ม เป็นกำลัง3นะฮะ ลักษณะการทำก็ เหมือนเดิมสเต็ปเหมือนเดิมเลยคือยังไงก็แล้วแต่ต้องย้ายให้ไปอยู่ข้างซ้ายแล้วให้ข้างขวาเป็น0นะครับ เพราะฉะนั้นก็ย้าย 3x กำลัง2ไป ลบนะครับ แล้วครูก็เขียนเรียงกำลังนะจากมากไปหาน้อย ก็จะกลายเป็น x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก4มากกว่า0นะครับ พอเป็น x กำลัง3เนี่ยนักเรียนก็จะต้องอาศัยเรื่องของการแยกตัวประกอบ กำลังที่มากกว่า2นะครับ ใช้ทฤษฎีเศษเหลือทฤษฎีบทตัวประกอบ ใช้หารสังเคราะห์นะครับ ใช้อะไรก็ได้ สมมติว่านักเรียนเรียนผ่านเรื่องนั้นไปแล้วเนี่ย นะครับ นักเรียนก็ต้องทำได้แล้ว นะครับ ใครยังทำไม่ได้ต้องย้อนอีกแล้วนะครับ ย้อนไปดูเรื่องของการแยกตัวประกอบ กำลัง พหุนามกำลังที่มากกว่า2นะ ข้อนี้ครูจะใช้เหมือนเดิมนะครับ ครูจะถนัดเรื่องของการใช้ วิธีลัด นะให้มันกระชับไม่ต้องไปตั้งหารไม่ต้องอะไร ก็คือ เอาทฤษฎีบทเศษเหลือมาใช้ก่อนนะครับ ซึ่งครูก็จะลองเอาตัวเลขไปแทนดูว่าแทนเลขอะไรแล้วทำให้พหุนามตัวนี้เป็น0ได้ นะครับ ซึ่งแทนอะไรล่ะคำตอบก็คือแทนด้วย -1 เวลาลองแทนตัวเลขก็จะแทนจากเลขน้อยๆเนาะแทน1แทนลบ1ว่าแทน1แล้วไม่ได้ก็ลองแทนลบ1แทนลบ1ไม่ได้ค่อยไปแทน2แบบนี้นะครับข้อนี้แทนลบ1ได้นะครับ เพราะว่าลบ1กำลัง3จะได้ลบ1ใช่ไหม ลบ1กำลัง2ได้1พอคูณกับ3ก็เป็น3มันก็จะกลายเป็นลบ1แล้วลบ3กลายเป็นลบ4พอบวก4ปุ๊บเป็น0เลย เพราะฉะนั้นแทนลบ1ได้ อันนี้คือใช้จากทฤษฎีบทเศษเหลือ นะครับโยงไปหาทฤษฎีบทตัวประกอบก็คือว่าถ้าเราแทนเลขตัวไหนแล้วพหุนามเป็น0เราจะได้ตัวประกอบมาตัวหนึ่งคือ x ลบกับเลขตัวนั้นแหละ เมื่อกี้ครูแทนลบ1เพราะนั้นตัวประกอบของครูก็จะกลายเป็น x บวก1ใครที่ทำเรื่องนี้คล่องๆก็จะไปได้เร็วแล้วครูก็ใช้วิธีคูณกลับเนาะในตัววงเล็บข้างหลังเนี่ยครับที่เป็น x กำลัง2ลบ 4x บวก4ก็ใช้วิธีการคูณกลับหรือใครจะไปตั้งหารสังเคราะห์ก็ได้นะครับไปตั้งหารยาวก็ได้แล้วแต่ นะแต่ครูจะคูณกลับเข้าไปมันจะออกมาเลย นะครับ เสร็จแล้วก็ไปดูไอ้ตัวพหุนามกำลังสองข้างหลังว่ามันแยกตัวประกอบได้อีกไหมนะครับปรากฏว่าไอ้ตัว x กำลังสองลบ 4x บวก4เนี่ยมันก็แยกตัวประกอบได้นะครับ มันแยกได้เป็น x ลบ2กับ x ลบ2ใช่ไหม มันคือ x ลบ2 2วงเล็บ ถ้าเกิดนักเรียนไปแยกตามปกติเนาะมันจะกลายเป็น x ลบ2 2วงเล็บเลยเพราะฉะนั้นครูจะเขียนอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ครับนะมันจะได้เป็น x บวก1กับวงเล็บ x ลบ2กำลังสองครับ แล้วก็มากกว่า0นะ สมการนี้เป็นกำลัง3แยกตัวประกอบแล้วได้ x บวก1กับ x ลบ2ยกกำลัง2ซึ่ง นักเรียนครับ มันมี2ตัวเลขเท่านั้นเองถ้าเกิดเราจะเอาไปเขียนบนเส้นจำนวน ถูกไหมถ้านักเรียนเขียนเป็น3วงเล็บคือ x บวก1 x ลบ2แล้วก็ x ลบ2มันได้ x ซ้ำกัน2 ที่ x เป็น2อ่ะมันซ้ำกัน2ตัวใช่ไหมแต่เวลาไปเขียนเส้นจำนวนอ่ะมันก็ต้องเขียนแค่จุดเดียวถูกไหมครับแล้วนักเรียนจะไปแบ่งช่วงเป็นบวกลบบวกอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้แล้วมันจะผิด นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักเรียนเจอแบบนี้นะข้อนี้นะ เอาเทคนิคนี้ไปเลยนะครับ ทำยังไง ให้พิจารณาไอ้ตัว x ลบ2กำลัง2เนี่ยแหละครับ เนื่องจากว่า x ลบ2ยกกำลัง2อ่ะจะมากกว่า0เสมอ จริงๆมันก็ย้อนไปในคลิปก่อนหน้านะถ้านักเรียนไปดูคลิปก่อนหน้าเนี่ยจะมีการพูดถึงตัวพหุนามที่มากกว่า0เสมออยู่ ใช่ไหมเวลาที่เราแยกตัวประกอบไม่ได้แล้วหา discriminant น้อยกว่า0เราจะบอกว่าพหุนามตัวนั้นอะมากกว่า0เสมอเพราะนั้นลักษณะคล้ายๆกันเลยครับไอ้ตัวพหุนามที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์เนี่ยมันก็จะมีค่ามากกว่า0เสมอเหมือนกัน นะครับแล้วกำหนดเงื่อนไขว่าถ้าเกิดว่า x ไม่เท่ากับ2นะ เราก็จะนำเอา x ลบ2ยกกำลังสองเนี่ยไปหารทั้งอสมการได้ นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะมันมากกว่า0ไงเราหารได้โดยเครื่องหมายอสมการไม่ต้องเปลี่ยน นะครับเพราะนั้นตรงนี้นักเรียนอาจจะจำว่า ถ้าเราไปเจอพหุนามที่มันมีค่ามากกว่า0เสมอเมื่อไหร่ เราก็จับหารทิ้งได้เลย นะครับแต่จะมีเงื่อนไขนิดนึงก็คือว่า ตัว x ต้องไม่ทำให้การหารของเราเป็น0นะครับซึ่งอย่างเงี้ยเรามองว่าตัว x ลบ2กำลัง2ที่เราจะไปหารเนี่ยต้องไม่เป็น0มันก็เลยเกิดเงื่อนไขว่า x ต้องไม่เท่ากับ2ขึ้นมาด้วย นะครับ มันโยงกันหมดเลยนะเรื่องของเศษส่วนตัวส่วนต้องห้ามเป็น0ก็ต้องเอาเข้ามาคิดด้วย นะครับอันนี้คือความจุกจิกของมัน นะแต่ถ้านักเรียนคล่องแล้วมันจะง่ายถ้าจำได้แล้วทำเป็นสเต็ปได้แล้วเนี่ยมันจะง่ายเดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครูจะเอา x ลบ2กำลัง2หารออกครับ หารออกก็คือตัดทิ้งไปเลย เหลือแค่นี้ครับ ตัวด้านซ้ายเนี่ยตัด x ลบ2กำลัง2ทิ้งเหลือ x บวก1ส่วนตัวด้านขวาเนี่ยมันเป็น0อยู่แล้ว หารอะไรก็ได้0อยู่ดีเพราะฉะนั้นอสมการได้ x บวก1มากกว่า0เลย แล้วก็ย้ายข้างตามปกติได้ x มากกว่าลบ1ทีนี้ เวลาเขียนช่วงคำตอบตอนนี้เราจะได้อสมการ ที่เป็นคำตอบ ในวิธีทำของเราเนี่ยคือ x มากกว่าลบ1เขียนเส้นจำนวน x มากกว่าลบ1ลงไปก่อน จุดเป็นจุดโปร่งนะครับลูกศรชี้ไปทางขวา แต่ทีนี้อย่าลืมเงื่อนไข นะครับตอนนี้ในกรอบสี่เหลี่ยมเราทำการหารด้วย x ลบ2กำลัง2มันมีเงื่อนไขหนึ่งเพิ่มขึ้นมาคือ x ต้องไม่เท่ากับ2นะครับในกรณีนี้ถามว่าคำตอบของเราเนี่ยมี2อยู่ด้วยไหม ถ้าเราดูจากกราฟเส้นจำนวนที่เราเขียนไว้เนี่ย มากกว่าลบ1แสดงว่าในเส้นสีเขียวเนี่ยมันมีจุด2รวมอยู่ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตัด คำตอบ x เท่ากับ2เนี่ยทิ้งไป นะครับ x เท่ากับ2ที่มันรวมอยู่ในคำตอบช่วงที่เราตอบเนี่ยลบทิ้งไปก็คือต้องเพิ่มจุดโปร่งตรง2เข้าไป เลยกลายเป็นว่าคำตอบจะถูกแบ่งเป็น2ช่วงนะครับ ข้อนี้จะตอบว่าเป็นช่วงเปิด -1 ถึง 2 แล้วค่อย union กับ 2 ถึง infinity ก็คือตัด คำตอบที่เป็น 2 ทิ้งไปนั่นเอง นะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นแนวแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวลองดูนะว่าข้ออื่นก็จะอาจจะมีแบบนี้ด้วย เดี๋ยวก็ ลองดูว่าจะทำได้ไหมนะครับ ใครอยากที่แบบลองทดสอบตัวเองก็หยุดวิดีโอ แล้วก็ลองทำเองดูก่อนได้นะครับ ต่อไปเรามาดูข้อ 9 ครับ ข้อ 9 ก็จะเป็น x ลบ1คูณ x ลบ2คูณ x ลบ3กำลัง 3 แน่นอนนะครับ ถ้ากระจายออกมา น้อยกว่า x ลบ1คูณ x ลบ2ถามว่าแล้วก็จะกระจายไหม ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ นักเรียนบางคนบอกว่ากระจาย แต่ถ้าเป็นครูครูมองแล้วครูไม่กระจายดีกว่านะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเราจะมีพหุนาม x ลบ1กับ x ลบ2ด้านขวาก็มี x ลบ1กับ x ลบ2เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้ากระจายก็จะยากอยู่พอสมควรเลยนะครับ แต่ถ้านักเรียนกระจายเก่งก็ไม่ว่ากันนะ กระจายได้ แต่ครูไม่กระจายเพราะว่า ครูเห็นว่ามันมีตัวที่เหมือนกันอยู่ครับ x ลบ1กับ x ลบ2เหมือนกันทั้งสองข้าง ครูย้าย x ลบ1 x ลบ2เนี่ยจากด้านขวาไปลบ ออกจากด้านซ้าย แล้วใช้วิธีการดึงตัวร่วมออกอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ให้มองว่ามันมีกลุ่มของตัวแปรที่เหมือนกันอยู่ นะครับ เราก็จะถือว่ากลุ่มของตัวแปรตัวนั้นเป็นตัวร่วม แล้วก็จะดึงมันออก นะครับ ดึงมันออก ดึงแล้วเหลืออะไรนะครับ ในวงเล็บกรอบสี่เหลี่ยมของครูเห็นไหม มันจะเหลือ x ลบ3แล้วลบ1นะครับ ถ้านักเรียนดูก้อนหน้า ก้อนหน้าคือมันจะมีทั้งหมด3วงเล็บ นะ ให้มองว่าเหมือนกับการดึงเอาไอ้2วงเล็บแรกออกไป มันเลยเหลือ วงเล็บ หน้าก็คือ x ลบ3ไว้ เห็นไหมฮะ เนี่ย3วงเล็บเนี้ย เราดึง2วงเล็บแรกออกใช่ไหมครับ มันก็จะเหลือ x ลบ3เพราะนั้นมันจะอยู่ตรงนี้ จากนั้นก็ตามด้วยเครื่องหมายลบนะก็ใส่ลบ ส่วนตัวหลังครับ ตัวหลังมีอยู่2ตัว เราดึงตัวประกอบ2ตัวนี้ออกไปเลย เพราะฉะนั้นข้างหลังต้องเหลือเลข1ไว้นะ เวลาเราคูณกลับเข้ามามันจะได้กลับมาเป็นตัวเดิมได้ นะครับ ในเรื่องของดึงตัวร่วมเนี่ย บางคนก็ยังพลาดนะ เวลาดึงออกไปหมดเลย นักเรียนก็คิดว่าอ้าวมันหมดแล้ว แล้วก็เลยไม่ใส่ตัวนี้ก็จะผิดไป นะครับ ต้องใส่ด้วยนะ ให้เหลือ1นะ เวลาดึงออกไปแล้วต้องเหลือ1นะครับ ทีนี้มันก็จะง่ายเพราะอะไร เพราะเราไม่ต้องไปแยกตัวประกอบอีกนะครับ ตอนนี้ เรากำลังดึงตัวร่วมก็ถือว่าเป็นการแยกตัวประกอบอยู่ในตัว นะครับ แค่จัดรูปของ จัดรูป ตัวที่เหลืออยู่ในวงเล็บนี้แค่นั้นเลยพอนะครับได้อะไร นะตัวหน้าได้ x ลบ1กับ x ลบ2เหมือนเดิมตัวหลังนี่เราเอา x ลบ3ไปลบกันอีก1ก็เป็น x ลบ4นะครับน้อยกว่า0เพราะฉะนั้นข้อนี้จะเป็นกำลัง3ที่แยกได้3วงเล็บพอดี เขียนเส้นจำนวนได้เลย นะครับได้จุด3จุดครับ1 2 4เรียงกันสวยงาม และอย่างที่ครูบอกนะครับตอนนี้มันจะเข้าสู่สเต็ป5ขั้น นะใช้กับกำลัง3เวลาที่เขียนเส้นจำนวนแล้วมีเลข3ตัว เส้นจำนวนจะถูกแบ่งเป็น4ช่วง นะครับเริ่มจากทางขวามือเป็นบวกเสมอ แล้วก็ไล่ไปครับมันจะกลายเป็นบวกลบบวกลบ นะครับสเต็ป5ขั้นนะ พอเราได้เส้นจำนวนแล้วแบ่งช่วงแล้วไปดูที่อสมการนะครับตัวอสมการเป็นน้อยกว่า จะตอบช่วงลบ แล้วก็จุดโปร่ง ช่วงลบมีตรงไหนมีด้านซ้ายสุด น้อยกว่า1แล้วก็ช่วงลบอีกช่วงหนึ่งคือระหว่าง2ถึง4นะครับ ข้อนี้ถือว่าเป็นเบสิกของกำลัง3ไม่มีอะไรตอบได้เลยนะครับเป็นลบ infinity ถึง1 union 2ถึง4ช่วงเปิดทั้งหมด นะครับ แต่ก็จะเพิ่มเทคนิคแรกๆก็คือเรื่องของการดึงตัวร่วมนะครับแต่ถ้านักเรียนกระจายก็ได้แต่ครูว่ามันยากกว่า นะกว่าจะกระจายออกมาหมดเสร็จปุ๊บ ย้ายข้างก็ต้องมาบวกลบกันใช่ไหม บวกลบกันเสร็จนักเรียนต้องไปแยกตัวประกอบกำลัง3มันก็จะยากขึ้นไปอีก นะครับแต่ถ้าเรามองเห็นว่ามันมีตัวประกอบเหมือนกัน เราก็ดึงมันออกไปได้เลย นะครับอันนี้ก็ช่วยให้ง่ายขึ้นได้ นะครับ ผ่านไปเหลือข้อ10 11 12อีก3ข้อนะครับลองไปดูข้อ10ครับผม ข้อ10สบายหน่อยนะ เพราะว่าเขาแยกตัวประกอบมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นพหุนามกำลัง4นักเรียนมองออกไหมว่าเป็นกำลัง4เนี่ย นะครับตัวแรกเป็นพหุนาม x กำลัง1ตัวที่2เนี่ยมีติดยกกำลัง2แสดงว่ามันเป็นกำลัง2แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น x ลบ4กำลัง1ก็แสดงว่าอันนี้กำลัง1กำลัง2กำลัง1เวลากระจายออกมาก็ต้องได้กำลัง4นะครับ แต่ว่าข้อนี้ก็จะแอบยากตรงที่มันมีตัวพหุนามที่เป็นกำลัง2มันก็จะ ต้องมาผสมกันแล้วนะครับมาผสมกันกับ ตัวที่ มีกำลังสอง เดี๋ยวเราไปทีละขั้นนะลองดูนะ ข้อนี้นะครับ มันจะมีจุกจิกอีกนิดหนึ่งก็คือเรื่องของเครื่องหมายอสมการเนี่ยอสมการมีเครื่องหมายเท่ากับด้วยนะครับ อันนี้ครูขอ สอนเป็นเทคนิคไปเลยแล้วกันนะว่าถ้าเจออสมการที่มันมีกำลังเยอะๆแล้วก็มีพวกกำลังสองเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ ให้เราเช็คตัวเครื่องหมายอสมการก่อนว่ามีเท่ากับไหม เดี๋ยวขอย้อนไป ไม่ต้องย้อนก็ได้ ไปเลยแล้วกัน อย่างข้อ 10 เนี่ยมีเครื่องหมายเท่ากับ นะครับ เพราะฉะนั้นครูจะแยกเป็น2กรณี ก็คือกรณีที่เป็นสมการหรือว่า คิดเป็นเครื่องหมายเท่ากับก่อน นะครับ พอมันมีเครื่องหมายเท่ากับครูก็เลยบอกว่าหาค่า x เมื่อเป็นสมการก่อนนะครับ เมื่อเป็นสมการก็คือมองว่ามันเป็นเครื่องหมายเท่ากับ ซึ่งอันนี้จะง่ายเพราะว่า ตัวพหุนามเราอะแยกตัวประกอบอยู่แล้ว นะครับ นักเรียนน่าจะตอบได้เลย ถ้าเกิดว่าครูเปลี่ยนเครื่องหมายให้เป็นเท่ากับ ก็จะเป็น x ลบ2คูณกับ x ลบ3กำลัง2คูณ x ลบ4เท่ากับ0นักเรียนต้องตอบได้เลยว่า x เท่ากับเท่าไหร่บ้าง เพราะว่านักเรียนเรียนเรื่องสมการมาก่อนถูกไหมครับ เวลาแยกตัวประกอบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมันจะได้คำตอบค่า x เลยนะครับ ซึ่งข้อนี้ ถ้าเรามอง x ลบ2 x ลบ3กำลัง2แล้วก็ x ลบ4คูณกันทั้งหมดแล้วต้องเท่ากับ0แสดงว่าค่า x ต้องเป็น2 3แล้วก็4ถูกไหม มองเป็นสมการได้ค่า x ออกมาเลย3ค่าคือ2 3 4แล้วก็ให้นึกไว้เลยนะครับว่า3ตัวนี้ต้องอยู่ในเซตคำตอบของเรา ต้องอยู่ในเซตคำตอบของเรา อันนี้คือจบกรณีแรก กรณีที่2ก็คือไปหาช่วงของ x เมื่อเป็นอสมการ นะครับ ก็คือครูก็คิดแยกนั่นแหละนะ เอาเครื่องหมายเท่ากับมาคิดก่อน แล้วค่อยเอาเครื่องหมายอสมการไปคิดอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นอสมการนะครับ ตัวอสมการนี้ เป็นน้อยกว่า0ไม่เอาเท่ากับมาคิดแล้วนะ อสมการเป็นน้อยกว่า0อย่างแรกเลยที่นักเรียนต้องรู้ก็คือว่ามันมีพหุนาม x ลบ3ที่ติดยกกำลัง2อยู่ นะครับ ถ้าใครยังจำได้คำพูดที่เคยสอนไว้ก็คือ ถ้ามันติดกำลังสองมันจะเป็นบวกเสมอ และพอมันเป็นบวกเสมอเราก็จะหารมันทิ้งได้เลย จำได้ไหมจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูของเก่านะ ของเก่าเรียนแล้วนะต้องเอามาใช้ นะครับ ถ้าของเก่าเรียนแล้ว ลืม นักเรียนต้องไปทวนของเก่าเอาเองนะครับครูจะไม่ทวนให้นะ ถ้ามีพหุนามกำลังสองแสดงว่ามันจะมากกว่า0เสมอ และเราสามารถหารทิ้งได้ นะครับ แต่อย่าลืมเงื่อนไขคือถ้าเราจะหารทิ้งตัว x ของเราต้องไม่เท่ากับ3อันนี้คือเขียนเป็น step เอาไว้นะ เป็น pattern เอาไว้ให้นักเรียนเข้าใจว่ามันต้องทำแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็หารทิ้งครับ ตัวกำลังสองหารทิ้งไป เหลือ x ลบ2คูณ x ลบ4น้อยกว่า0กลับมาเป็นอสมการกำลังสองธรรมดา เข้า step 5ขั้นนะครับใส่ค่า x บนเส้นจำนวนก็คือ2กับ4แน่นอน แบ่งช่วงเป็นบวกลบบวก น้อยกว่าตอบช่วงลบ ใส่จุดโปร่ง เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วเราไปเช็คเงื่อนไขนะครับ คำถามคือ ในตัวอสมการที่เราแก้ มันต้องไม่มี x เท่ากับ3อยู่ ใช่ไหมครับ แต่ครับแต่ข้อนี้ มันมีกรณีแรกที่เราหาคำตอบไว้แล้วด้วย นักเรียนบอกว่าอ้าวมันไม่ขัดแย้งกันเหรอแบบนี้ มันไม่ขัดแย้งครับ ถ้านักเรียนเข้าใจเรื่องของเครื่องหมายที่บอกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ คำว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับแสดงว่ามันเชื่อมด้วยคำว่าหรือ คำว่าหรือตีความหมายในเซตคือการยูเนียน เพราะฉะนั้นคำถามก็คือถ้าเราเอาเซตของ2 3 4มายูเนียนกับตัวเซตช่วงคำตอบของอสมการ นักเรียนคิดว่า x เท่ากับ3ยังเป็นคำตอบอยู่ไหมล่ะ คำว่ายูเนียน เซตหนึ่งมี3อยู่ อีกเซตหนึ่งไม่มี3อยู่แต่เราเอามายูเนียนกันคำถามคือเราจะมี x เท่ากับ3เป็นคำตอบด้วยหรือเปล่า นี่คืออาศัยความเข้าใจเห็นไหมถ้าเราเข้าใจนะเราก็จะรู้เลยว่า x ต้องเท่ากับ3ต้องมีอยู่ในคำตอบด้วย นะครับเพราะเราหาไว้จากกรณีแรกแล้วว่า x จะต้องมี2มี3มี4อยู่ในคำตอบเมื่อกี้ครูก็บอกไป ถ้าจำได้นะถ้านักเรียนตั้งใจฟังและจับใจความจริงๆนะ ครูก็บอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าคำตอบของเราต้องมี2 3 4อยู่ นะครับถึงแม้ว่าในกรณีแก้อสมการแล้วเราจะบอกว่า x ไม่เท่ากับ3ก็ตาม นะครับแต่พอเราเอา2เคสเนี้ยมายูเนียนกันนักเรียนต้องมี3อยู่ในคำตอบด้วย นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบอย่างนี้แหละครับเป็น2กับ4ที่เคยเป็นจุดโปร่งจะกลายเป็นจุดทึบไปด้วยเลยเห็นไหมเพราะว่ากรณีแรกมันต้องมี2มี4นะครับข้อนี้ก็จะตอบเป็นช่วงปิด2 4ดูและทำความเข้าใจให้ ชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับค่อยๆไล่สเต็ปด้วยความเข้าใจของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับมันเริ่มจะจุกจิกเยอะขึ้นนะเริ่มจะจุกจิกเยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวเหลืออีก2ข้อสุดท้าย11กับ12เนี่ย โอ้โหบอกเลยว่า สนุกนะ นักเรียนบอกว่า หนูไม่สนุกด้วยนะ ครูสนุกไปคนเดียวเถอะ <laughs> นะครับ ไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยวลองสอบถามมาได้นะครับถ้ามีโอกาสก็จะ เสริมให้เพิ่มเติมให้นะครับ ไปดูข้อต่อไปครับข้อ11ครับ นี่มาเป็นลักษณะ แบบนี้หมดเลยนะครับเพราะนั้น นักเรียนสังเกตนะพหุนามแยกตัวประกอบแล้วมีพจน์ที่เป็นกำลังสองอยู่ด้วยและเครื่องหมายอสมการมีเท่ากับ นี่ ตามนี้เลย นะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกับข้อ10เมื่อกี้เลยใครอยากจะทดลองทำหยุดวิดีโอแล้วทำเองก่อนดูซิได้ไหม ใช้ข้อ10เป็นตัวอย่าง ลองดูข้อ11ซิได้ไหมนะครับทำข้อ12ดูซิได้ไหมแล้วค่อยมาเปิดดูเฉลยกันนะ โอเคครับ เรามาดูข้อ11เลย เริ่มที่สมการก่อน ถ้าเราจับตัวนี้ไปเป็นสมการนะครับข้อนี้ก็ลักษณะเหมือนเมื่อกี้เลยนะได้คำตอบ x 2 3 4เนี่ยต้องอยู่ในคำตอบ 2 3 4 ต้องอยู่ในคำตอบ นะครับพักไว้ในใจก่อนได้เลย ในกรณีที่เป็นอสมการ เราก็จะได้ตั้งเป็นมากกว่า0ไว้ มีตัวที่เป็นกำลังสองก็คือ x ลบ3กำลังสองมีตัวที่เป็นกำลังสองตัดทิ้งครับ นะอ้างเหตุผลเดิมเลยนะครับ x ลบ3ยกกำลังสองมากกว่า0เสมอ ถ้า x ไม่เท่ากับลบ3แล้วก็นำ x ลบ3ยกกำลังสองมาหาร ทั้งอสมการ ตัดทิ้งไปเลยครับเหลือ x ลบ2 x ลบ4มากกว่า0แก้อสมการกำลังสองสเต็ป5ขั้นเหมือนกับข้อ10เลยนะ ตัวเลขก็เหมือนกันนะครับแต่แค่ช่วงเปลี่ยนเป็นช่วงบวก นะครับเพราะเครื่องหมายเขาใช้มากกว่า แล้วค่อยทำไงครับ แล้วค่อยไปยูเนียนกับ คำตอบ คำตอบสมการด้านบนก็คือคำตอบต้องมี2มี3มี4อยู่ด้วย นะครับแต่ในช่วงอสมการเราเนี่ย2ยังไม่อยู่4ยังไม่อยู่3ก็ยังไม่มี เติมเข้าไปครับ นะ เติมเข้าไปครับ นี่ เห็นไหมครับ เติม2 3 4เข้าไป แล้วตอบครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบถ้าเรียงตามช่วงเลยก็จะเป็นช่วง ลบ infinity จนถึง2ปิด แล้ว union กับเซต3ตัวหนึ่ง นะครับแล้วค่อยไป union กับเซตปิด4ถึง infinity ก็จะมีจุด3เพิ่มเข้ามา ถูกกันไหมใครที่แบบว่าทดลองทำด้วยตัวเองแล้ว ทำถูกนี่ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะแสดงว่าที่เราเรียนมาเนี่ย มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยนะทำข้อนี้ได้ นะครับ ดีใจด้วยนะครับใครที่ทำได้ใครทำไม่ได้อย่าเพิ่งท้อใจนะ ฝึกฝนไปเรื่อยๆเดี๋ยวได้เองนะครับอย่าเพิ่งท้อ พยายามเข้านะครับสู้ๆนะฮะ ข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับข้อ12ครับ ใครที่ทำแล้วลองดูเฉลยกันนะ เหมือนกันนะครับ step เหมือนกันเลยนะครับคิดจากสมการก่อน สมการข้อนี้นะครับนักเรียนครับ เวลาเป็นสมการนักเรียนสังเกตอะไรในข้อนี้ ได้นิดหนึ่งไหม เหมือนจับเกมจับผิดภาพนะครับมีอะไรที่มันแตกต่างไปไหม ใครที่เป็นคนช่างสังเกตช่างสงสัยก็จะแบบเอ๊ะเอ๊ะนะมีความสงสัยในใจ บางคนสงสัยแล้วก็ไม่กล้าถามนะครับ สิ่งที่มันไม่เหมือนกันคืออะไร ในโจทย์วงเล็บตรงกลางเป็น4ลบ x แต่พอครูทำเป็นสมการครูใช้ x ลบ4ได้ไหม ได้ไหม นักเรียนบอกมันก็ต้องได้สิครูทำ จะไม่ได้ได้ไง นะฮะมันได้นะครับเพราะว่ายังไงก็ตามไม่ว่านักเรียนจะมองจาก4ลบ x หรือจะมอง x ลบ4นักเรียนก็ได้คำตอบคือ4อยู่ดีแหละ นะครับไม่มีผลอะไรเพราะฉะนั้นครูเขียนเพื่อให้ x มันเป็นบวกเฉยๆ นะครับเพื่อให้เราเข้าใจว่า เดี๋ยวเราไปแก้อสมการเนี่ย มันจะต้องเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นบวกก่อนนะ ถึงจะทำได้นะครับอย่างที่บอกสเต็ป5ขั้นขั้นแรกคือต้องเช็คก่อนว่าตัวประกอบที่แยก x เป็นบวกหรือยังนะครับ ข้อนี้ x ยังไม่เป็นบวก แต่ในช่วงของสมการครูสลับได้เลยนะครับได้ x ออกมาคือลบ1 4 6 3ตัวนี้ต้องอยู่ในคำตอบ ไปดูที่อสมการบ้างนะครับ สังเกตไหมครับ ตรงกลางครูเปลี่ยนเป็น x ลบ4และ เครื่องหมายอสมการจากโจทย์เป็นมากกว่ามันจะเปลี่ยนเป็นน้อยกว่า นะครับเนื่องจากว่าเรามีการเอาลบคูณเพิ่มเข้าไปนั่นเอง นะครับการสลับที่ของ4ลบ x ให้เป็น x ลบ4เนี่ยมันทำได้โดยการเอาลบ1คูณเพิ่มเข้าไป นะครับเพื่อให้เครื่องหมายมันสลับกัน ดังนั้นถ้าเราเอาตัวลบ คูณเพิ่มเข้าไปในอสมการเครื่องหมายอสมการต้องเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ เครื่องหมายอสมการจากโจทย์เป็นมากกว่าจะถูกเปลี่ยนเป็นน้อยกว่าแหละ นะครับ ที่ทำแบบนี้เพราะมันอยู่ในสเต็ป5ขั้นนะขั้นแรกต้องมองว่าตัวประกอบที่แยกแล้ว x ต้องเป็นบวกก่อน นะครับซึ่งตอนนี้เป็นบวกแล้ว นะครับก็เข้าสู่สเต็ป นะครับแต่ก่อนหน้านั้นต้อง ตัดกำลังสองทิ้งก่อนนักเรียนน่าจะจำ pattern ได้แล้วแหละนะครับมี x ลบ6กำลังสองนะครับมันมากกว่า0เสมอใช่ไหมถ้า x ไม่เท่ากับลบ6ก็เอาไปหารได้ ได้ x บวก1คูณกับ x ลบ4น้อยกว่า0แก้สเต็ป5ขั้นไป นะครับบวกลบบวก คำตอบช่วงลบ คำตอบช่วงลบแล้วก็ยังไม่ได้รวมจุดลบ1 4 6เข้าไปนะครับข้อนี้ก็เลยต้องเพิ่มลบ1 4แล้วก็6เข้าไป นะตามสเต็ปทุกอย่างเลยนะครับมีเพิ่ม 6 เข้าไปตัวหนึ่ง คำตอบก็จะเป็นช่วงปิดครับ-1 ถึง 4 แล้วก็ union set 6 ตัวหนึ่ง อ่ะเรียบร้อยนะครับสำหรับ เรื่องของอสมการนะครับ ตั้งแต่กำลัง 1 มาจนกำลัง 2 มาจนกำลังที่มากกว่า 2 นะครับ ก็จะมีลักษณะของการแก้ประมาณนี้นะครับ นักเรียนลองไปสรุปใจความให้ตัวเองเข้าใจอย่างถ่องแท้อีกครั้งหนึ่งนะครับ พยายามทำให้ตัวเองเข้าใจในแต่ละขั้นตอนให้ได้มากที่สุด นะครับ แล้วก็ทำบ่อยๆ ฝึกฝนบ่อยๆ มันจะได้เองนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ยาก เรื่องยากกว่านี้มีอีก นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันในคลิปต่อๆไป นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ แล้วก็ถ้าใจดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับทุกคน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ